ภาคใต้ของลาวคือส่วนใหญ่เวลาเราจะเห็นก็ถือว่าจะรับผลกระทบหนักกว่าหมู่เลย โดยเฉพาะก็มันอยู่ทางแขวงคำม่วน และพวกเราจะมาประเมินความเสียหายนำกันว่าทางภาคใต้นี้ได้รับผลเสียหายหลายน้อยส่ำใดเนาะทุกคนมาเบิ่งพร้อมกันเลย น้ำถ้วมเกือบทุกพื้นที่ตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้ของลาว สบายดีแล้วก็สวัสดีกับทางผู้ชมที่อยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะที่ติดตามรับชมในปัจจุบันนี้ก็ที่พวกเรารู้กันดีเนาะที่ประเทศลาวของพวกเราหลังจากที่มีฝนตกหนักนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมาจนมาฮอดปัจจุบัน แน่นอนนะเมื่อฝนตกหนักแบบนั้นก็เฮ็ดให้หลายๆพื้นที่ของลาวก็ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหลายๆบ่อน และมื้อนี้ก็ถือว่ากูจะมาทุกคนได้เบิ่งพื้นที่อยู่ที่ประเทศลาวของพวกเราถ้าสิเว้าแล้วก็คือว่าน้ำถ้วมเกือบทุกพื้นที่ตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้ของลาว แล้วก็จะมีอยู่เขตใดแด่แล้วก็จะมีอยู่ในเมืองใดที่ได้รับผลกระทบมื้อนี้กูจะมาให้ทุกคนได้เบิ่งไปพร้อมๆกัน ซึ่งนี่จะเป็นพื้นที่หรือว่าเป็นแผนที่เนาะเพิ่นได้มีการสำรวจแล้วก็ได้มีการประเมินออกมาในวันที่ห้าสิงหาคมสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมา ซึ่งพื้นที่น้ำท่วมก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ทางภาคใต้เนาะหนักสุดเลย แล้วก็จะมีอยู่ทางเหนือสุดของลาวเฮาในเขตไม้ที่เป็นสีส้มนี่ก็คือจะเป็นพื้นที่ของแขวงที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือว่าแขวงที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหลายที่สุดเนาะพวกเราจะสังเกตเห็นว่าหลักๆอาจจะเป็นทางภาคใต้แต่ว่าทางภาคเหนือสุดก็คือจะเป็นทางแขวงพงศาลีพงศาลีนี่ถือว่าได้รับผลกระทบก็คือจะเป็นหนึ่งเมืองเนาะก็คือจะเป็นเมืองใหม่เนาะจำนวนหนึ่งบ้านที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นทางแขวงหัวพันแขวงหัวพันนี่ก็ถือว่าเป็นแขวงหนึ่งที่ได้รับผลกระทบหลายพอสมควรเดี๋ยวจะทุกคนมารู้ว่ามีเมืองใดๆที่รับผลกระทบเนาะนั้นก็จะมีหนึ่งเมืองก็คือจะมีเมืองเฮียมอ่าเมืองเฮียมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่นอนอยู่ในแขวงหัวพันก็ได้รับผลกระทบก็มาจากกระแสของน้ำคานเนาะที่ได้ไหลสู่แห่งเพราะน้ำคานนี่เป็นน้ำที่ไหลผ่านเมืองแล้วก็ปีนี้ถือว่าน้ำคานมีการสูงแล้วก็ยืงขึ้นหลายเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้น้ำคานนี้นะมันมาอ่าคือเอิ้นว่าเฮ็ดให้ท่วมบ้านประชาชนในเขตใกล้เคียงนั้นแล้วก็รวมทั้งอ่านาของประชาชนเนาะเพราะว่าในช่วงฤดูการเฮ็ดนาในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ว่าประชาชนกำลังอ่าเอิ้นว่าเป็นเฮ็ดนาปีเนาะแต่ว่าได้รับผลกระทบจากอ่าน้ำคานนี้เนาะอยู่ที่เมืองเฮียมแล้วก็นั้นจะมีอยู่ที่หนึ่งบ้านเนาะได้รับผลกระทบมีครอบครัวที่เสียหายก็คือมีอยู่สี่ครอบครัวทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนมีหญิงสิบคนแล้วก็มีเฮือนเสียหายน้ำไหลสุหรือว่าน้ำไหลอ่าเหตุให้เฮือนไหลไปจะมีอยู่สองหลังเนาะแล้วก็เฮือนที่ได้ถูกยกย้ายออกจากเขตบริเวณนั้นก็มีทั้งหมดอยู่สามหลังนั้นๆก็มีเล้าเข้าของประชาชนเนาะที่ได้มีการเก็บกักเข้าไว้ก็คืออ่าเสียหายไปหนึ่งหลังนั่นเองเฉพาะอยู่ที่เมืองเฮียมแขวงหัวพันแล้วก็ต่อมาจะเป็นทาง แขวงไสยบุรี แขวงไสยบุรีนี่ก็ถือว่าได้รับผลกระทบแม่นมีอยู่หนึ่งเมืองก็คือเป็นเมืองฮงซาเนาะน้ำท่วมอยู่ที่อาศัยของประชาชนมันมีอยู่ทั้งหมดสองบ้านด้วยกันเนาะแล้วก็มีสองร้อยสามสิบแปดครอบครัวเนาะที่ได้ที่ว่าได้รับผลเสียหาย และก็น้ำท่วมเนื้อที่ทำการผลิตของประชาชนนี้มีอยู่สิบเอ็ดบ้าน มีหนึ่งร้อยสิบห้าครอบครัวที่ได้รับผลกระทบและมีโคเล็กเนาะที่ว่าเปเพ แล้วพวกเราจะลงมาทาง แขวงเวียงจันทน์เนาะมาที่แขวงเวียงจันทน์เนาะก็ถือว่าได้รับผลกระทบอยู่สองเมืองก็จะมีเมืองปากงึมและก็เมืองสีโคตะบองและนั้นจะมีบ้านมากเหี่ยว เมืองปากงึมได้เกิดมีดินเซาะเจือนเป็นวงกว้างเฮ็ดให้เส้นทางเลขที่สิบเอ็ด เสี่ยงที่จะเฮ็ดให้เส้นทางขาดถ้าหากว่าฝนตกยังสืบติดต่อกันหนักแบบนี้และก็มีน้ำท่วมขังอยู่เมืองสีโคตะบองเฮ็ดให้การสัญจรลำบากและก็เป็นบวกเป็นคุ้มอ่าเลิกอยู่หลายจุดนั่นเองทุกคน และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเราจะพาทุกคนมาเบิ่งโดยเฉพาะก็แม่นอยู่ทางภาคใต้ ภาคใต้ของลาวคือส่วนใหญ่เวลาเราจะเห็นก็ถือว่าจะรับผลกระทบหนักกว่าหมู่เลย โดยเฉพาะก็มันอยู่ทางแขวงคำม่วนและพวกเราจะมาประเมินความเสียหายนำกันว่าทางภาคใต้นี้ได้รับผลเสียหายหลายน้อยส่ำใดเนาะทุกคนมาเบิ่งพร้อมกันเลย พวกเราจะมาเริ่มจากอ่า แขวง บริคำไสเนาะบริคำไสนี่มาเบิ่งกันว่า จะมีความเสียหายหลายน้อยส่ำใดเนาะตัวนี้ ซึ่งนั้นๆจะมีได้รับผลกระทบอยู่ทั้งหมดสี่เมืองมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบสี่บ้านตอนที่ได้ผลกระทบแล้วก็มีเมืองปากกระดิ่งเนาะมีเมืองคำเกิดมี อ่าเมืองเบียงทองแล้วก็เมืองไสจำพรที่ว่าจะนอนอยู่ในบริเวณของอ่าเขตที่ว่าได้รับผลกระทบหนักเนาะเฉพาะอยู่ทางแขวงบริคำไส และต่อไปว่าเราจะมาทุกคนได้เห็นว่าแขวงที่ได้รับผลกระทบหลายที่สุดคิดว่าในปีนี้ก็คงจะเป็นแขวงคำม่วนนั่นเองทุกคนเพราะว่าแขวงคำม่วนนี้ได้รับผลกระทบหลายกว่าหมู่ก็คือ ทั้งหมดนี้ก็คือหกเมือง เนาะ หกเมืองประกอบมีเมืองไซบัวทองน้ำท่วมนาอยู่ทั้งหมดเจ็ดบ้าน และมีห้าสิบครอบครัว ที่ได้รับผลกระทบเนาะ เมืองคูนคำนี้มีน้ำท่วมบ้านจำนวนสิบสามบ้านที่นอนอยู่เมืองคูนคำทุกคนเมืองหินบุญ มีน้ำท่วมบ้านจำนวนสามบ้านมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ เส้นทางทึกน้ำท่วมทั้งหมดห้าเส้น เส้นทางทึกตัดขาดหนึ่งเส้น ขัวทึกน้ำท่วมสามแห่งจำนวนบ้านที่บ่สามารถนำสายไฟฟ้าได้มีทั้งหมดสิบเก้าบ้าน และก็เมืองนากายมีน้ำท่วมจำนวนสิบเก้าบ้านเมืองยมราชบ้านที่ถูกผลกระทบจากภัยน้ำท่วมมีทั้งหมด จำนวนสองบ้านและแปดสิบสามครอบครัวถูกผลกระทบและมีเส้นทางถูกน้ำท่วม หนึ่งพันห้าร้อย เมตร กูเองอ่านไปก็คนหน้าลุกไปทุกคนเนาะเพราะว่าบ่คิดว่ามันสิ ถูกผลกระทบหลายขนาดนี้อยู่ทาง แขวงคำม่วน เนาะโดยเฉพาะก็เป็นเมืองคูนคำ กับเวลาที่เปิด Facebook ขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเห็นเมืองคูนคำนี่ได้รับผลกระทบหนักกว่าหมู่เลยนะเฉพาะในปีนี้ และเมืองท่าแขกเนาะมีบ้านที่ถูกน้ำถ้วมจำนวน สามสิบ บ้าน แล้วก็ครอบครัวที่ถูกผลกระทบจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครอบครัว อันนี้ถือว่าผลกระทบอยู่ที่แขวงคำม่วนทุกคนนะปีนี้ถือว่าหนักพอสมควรเนาะ แล้วมาต่อกันที่แขวง อันนี้จะเป็นแขวงสาละวันเนาะทุกคนสาละวันมาทุกคนเบิ่งว่าแขวงสาละวันนี้ได้รับผลกระทบนี้หลายน้อยส่ำใด แขวงสาละวันนี้ได้รับผลกระทบอยู่ทั้งหมดเจ็ดเมือง ก็คือเมืองจำพร เมืองพลานไซ เมืองไซบุรี เมืองอาสพร เมืองอาสพังทอง ซ่องคอน และเมืองชลบุรี มีทั้งหมดถึกผลกระทบแม่นสองร้อยสามบ้าน มี เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบครัว ชลประทาน สิบสอง แห่ง และโรงหมอน้อยอีกตึมสองแห่ง หมายความว่านอกจากจะมีหมู่บ้านแล้วก็รับผลกระทบหลายๆบ่ว่าจะเป็นชลประทานโรงหมอฉะนั้นทุกอย่างถือว่าเกือบถูกตัดขาดหมดเลยทุกคนนะบ่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแม้กระทั่งโรงหมอจังซี่เนาะก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าสภาพจะเป็นจั่งใดเนาะทางภาคใต้ แล้วก็ใต้สุดก็คือจำปาสัก จำปาสักนี่ก็ถือว่าได้รับผลกระทบอีกเช่นกันทุกคน ก็คือจะมีอยู่สองเมือง จะมีเมืองโพนทองและเมืองจำปาสักเนาะที่ได้รับผลกระทบ ฉะนั้นเมื่อเรามาเบิ่งแล้วในอ่าจุดที่เพิ่นได้มาร์กไว้โดยเฉพาะสีส้มเนาะทุกๆคนจะเห็นสีส้มนี่เนาะถือว่าจะเป็นแขวงที่ได้รับผลกระทบจากน้ำถ้วมในเทื่อนี้เนาะแต่เหนือจนฮอดใต้เลย จะยังคงเหลือเพียงแต่อ่าทางภาคกลางหน่อยนึง แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กูมารายงานให้ทุกคนได้รับรู้กันมื้อนี้ก็คือจะให้ทุกคนได้เห็นเนาะแผนวาดความเสียหายที่ทางลาวของพวกเราได้รับผลกระทบจากน้ำถ้วมในครั้งนี้นะตั้งแต่ภาคเหนือจนฮอดภาคใต้ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้แม่นพวกเราก็ได้มาจากทางคณะกรรมการการคุ้มครองภัยพิบัติของลาวนั่นเองเนาะที่เพิ่นได้มีการออกมารวบรวมหรือว่าเพิ่นออกมาอ่าประเมินความเสียหายแล้วก็สำรวจเบิ่งว่าแขวงใดที่ได้รับผลกระทบหลายที่สุดเนาะดังนั้นก็คือเราจะเห็นเมืองหรือว่าแขวงที่ค่อนข้างได้รับผลกระทบหลายก็คงจะเป็นทางแขวงอ่าคำม่วนเนาะถือว่าเป็นแขวงที่ว่าได้รับผลกระทบหลายกว่าหมู่เนาะและทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นผลการรายงานเกี่ยวกับพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมอยู่ที่ประเทศลาวเนาะที่กูได้นำมาเสนอให้ทุกคนได้รับรู้ในมื้อนี้เนาะว่าหากไผที่ต้องการอยากจะมารู้ข่าวสารหรือว่าต้องการอยากจะให้กูนำเสนอเกี่ยวกับอิหยังก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะต้องการจะแสดงความคิดเห็นบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ทางกล่องคอมเมนต์ของคลิปนี้นั่นเองทุกคนเนาะแล้วก็สุดท้ายพวกเราก็ต้องฝากเป็นกำลังใจในระยะนี้ก็คือคนลาวเขาก็ช่วยคนลาวหรือว่าทางประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราจังซี่เนาะต้องการอยากจะช่วยเหลือเชื่อว่า อ่าน้ำจิตน้ำใจของทุกๆคนเนาะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเฮ็ดให้มีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปเนาะเพราะว่าผลกระทบครั้งนี้ถือว่าประเมินมูลค่าบ่ได้เลยทุกคนถือว่ามีความเสียหายหนักหน่วงอยู่พอสมควรเนาะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆของช่องของกูดเนาะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนสบายดี